อาร์เนอ สล็อต ลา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  ทวงคืนตำแหน่งจ่าฝูงได้สำเร็จค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีๆสำหรับเด็กหงส์กันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทีมเราที่ชนะนะคะ แต่ทางด้านของคู่แข่งแย่งแชมป์ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะคะ ที่พลาดท่าบุกไปแพ้นิวคาสเซิล0ประตูต่อ 1 และทางด้านแมนซิตี้ก็บุกไปแพ้บอร์นมัธ1ประตูต่อ 2 แบบเหลือจะเชื่อ แต่ลิเวอร์พูลเราค่ะก็เกือบไปแล้วเหมือนกันนะคะ เกือบหลับแต่ก็ยังกลับมาได้อยู่ โอ้โห วันนี้ไบรตันมาแบบไม่เกรงกลัวอีกแล้ว This is Anfield นรกของทีมเยือนนี่ไม่มีความเกรงกลัวใดๆ มาบุกใส่ลิเวอร์พูลนะ ครึ่งแรกเนี่ยครองบอลเหนือกว่าโอกาสเข้าทำเหนือกว่า เหนือกว่าทุกทางเลยค่ะ แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำไวด้วยนะคะสำหรับไบรตันนาทีที่ 14 เท่านั้นนำลิเวอร์พูลไปก่อน 1-0 เปิดก่อนได้ปูดไหมล่ะ แต่เอาจริงนะชั่วโมงนั้นแบบไบรตันมาแบบน่ากลัวมากๆ แล้วก็ลิเวอร์พูลเราอะพลาดกันเยอะมากๆ แดนกลางนี่แบบหละหลวมสุดๆเลย กลางสู้ไม่ได้เสียบอลกันง่าย แก้ press เขาก็ไม่ได้ พอจะ press ก็ press ไม่จน คือแบบไปไม่เป็นเลยนะคะ ในช่วงครึ่งแรกจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 1-0 เนี่ยแหละไบรตันนำไปก่อน แล้วก็มีข่าวร้ายค่ะ อีบูโกนาเต้เหมือนจะได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะคะ ในช่วงท้ายครึ่งแรก แล้วก็เปิดครึ่งหลังมาเนี่ยก็เปลี่ยนเอาโจโกเมสลงมาแทน วันนี้เทพโจเทพโจรรับจบกันอีกแล้วร่างทองสุดๆ มันเปิดครึ่งหลังมานะคะลิเวอร์พูลแก้เกมเล่นเกมเร็วขึ้นหลังจากที่อืดๆมาในช่วงครึ่งแรกนะคะ เล่นเกมเร็วขึ้นดุดันขึ้น ขึงบุกเข้าใส่เลยค่ะเนี่ยแหละลิเวอร์พูลที่แท้ true นะคะ จนมาได้ประตูตีเสมอจากโคดี้กักโปนะคะ ในนาทีที่ 69 และหลังจากนั้นไม่นานเลยนะคะ นาทีที่ 72 ก็เป็นบังโมเมดซาลาห์ค่ะ ที่ซัดประตูชัยทำให้ลิเวอร์พูลพลิกนำไบรตันกลับมาชนะได้นะคะ โอ้กรี๊ดลั่นบ้าน แต่ไบรตันก็ไม่ยอมจริงๆนะคะ หลังจากโดนหงส์กลับมานำ 2-1 แล้วเนี่ย โอ้โห ก็ยังบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลไม่ยั้งเลยนะคะ แต่โชคดีที่เราแบบมีคู่เซนเตอร์ที่เก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเราก็มีกองหลังที่เก่งมากๆด้วยนะคะ วันนี้ โอ้โห ทุกคนทำได้ดีสุดๆ เอาเป็นว่าเกมนี้ก็สามารถเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จแล้วก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะคะ มาอัปเดตตารางคะแนนกันนิดนึง หลังจากที่แข่งจบกันไปนะคะ หัวตารางเนี่ยแข่งกันไป 10 นัดและก็จะเป็นลิเวอร์พูลนะคะที่มี 25 คะแนนดำรงเป็นจ่าฝูงอยู่นะ ทางด้านของแมนซิตี้พลาดแพ้ไปนะคะ ก็ยังมี 23 แต้มเท่าเดิมนะ อยู่อันดับ 2 ค่ะ แต่ว่าอันดับ 3 นั้น Nottingham Forest ที่เราแพ้เขามา เราแพ้ทีมอันดับ 3 นะทุกคน รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยอะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้มี 19 แต้มนะคะ ขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ส่วนอาร์เซนอลค่ะมี 18 แต้มเท่าเดิมตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตารางนะคะ ก็ตามนี้ก่อนแล้วก็มาลุ้นคู่วันพรุ่งนี้กันต่อไป สัปดาห์นี้ก็แฮปปี้สุดๆไปเลยนะคะสำหรับเด็กหงส์นะ แต่ก็ยังมีโปรแกรมอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่รอเราอยู่ Keep going ไปกันต่อ